นะครับ หลังจากเสร็จภารกิจนะครับ ก็เมื่อเช้าที่เราดับ เห็นไหมครับเตาหลุมใหญ่นะครับ แล้วก็เมื่อตอนเที่ยงคืนของเมื่อวานนะครับ เราก็ดับนะครับ เตาสเตนเลสนะครับ ที่เราเผาฟางไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะดูด้านล่างนะครับ ว่าด้านล่างเขาจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ ทั้งสองเตาเลยครับ ไปดูครับ นะครับ ก็ถือว่า ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ผมรีบด้วยนะครับ ต้องสารภาพเลยนะครับ จริงๆต้องปล่อยให้เขาเผาไหม้ให้หมดนะครับ เมื่อคืนเที่ยงคืนแล้วนะครับ กลัวเขาจะมอดเร็วเพราะว่าฟางเนี่ยเขาจะมอดเร็วนะครับ แต่ก็สามารถนำไปเป็นอินทรีย์วัตถุได้ครับ ประมาณ 60% นะครับ เป็นถ่านไบโอชาร์แล้วนะครับ